ภาษาอังกฤษถ้าอายแล้วจบเลย
อืม
มันเนรมิตไม่ได้ หรือเราไปนั่งให้จ้างฝรั่งมาสอนแต่เราไม่อ้าปากมันก็ไม่เป็นอยู่ดี
อ๋อ ครับอืม
แต่เดี๋ยวนี้ บ้านเราเจริญมากเดี๋ยวนี้เรามีโรงเรียนนานาชาติเยอะแยะหมด
ครับ
หรือโรงเรียนเอกชนหลายๆแห่งก็มีฝรั่งไปสอน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เอาฝรั่งไปสอนเนี่ย แต่ไอ้บางโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็ไปจ้าง
คนอินเดีย
คนฟิลิปปินส์บ้าง
อืมครับ
เป็นอาจารย์สอนนะก็ยังดีแต่ว่าสำเนียงของคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะพูดตัว P ไม่เป็น
อ๋อ
สังเกตไหม
ครับ
ท่านประธานาธิบดี เฟอร์นันด์ อีมาคอสเขาจะพูดคำว่า people เป็น people
อ๋อ
เขาพูดตัว P ไม่ได้
อืม
คนไทยนี่พูดภาษาอังกฤษเพราะที่สุดในโลก เพราะว่าภาษาอังกฤษ คนไทยพูดสำเนียงภาษาอังกฤษตามแบบคนแคลิฟอร์เนีย
อ๋อ
แคลิฟอร์เนียพูดภาษาอังกฤษเพราะ หรือแคนาดาพูดภาษาอังกฤษเพราะมาก ใช่ไหม นั่นแหละนี่อยากจะเน้นว่าลูกหลานที่ดูคลิปนี้นะ
ครับ
เรียนช่าง วันนี้ท่านจบ A-BAC จบจุฬาจบอะไรกันแล้วแต่ไม่เป็นไรจบแล้วก็ดีแล้วล่ะ
ครับ
แต่ท่านเคาะรถเป็นไหม
อืม
อย่างถ้ารถเสียเนี่ยรู้ไหมต้องทำไงซ่อม นะเริ่มเรียนไหม
ครับ
ยังมีเวลาที่ยังเป็นคนหนุ่มคนสาวนะ เอาไหมนี่หรือเรียนตัดต่อหนังอาจารย์สมเจตนี่ รู้ไหมไอ้นี่ได้ประโยชน์มากนะเนี่ย นี่ได้ประโยชน์มากเลย ไปอยู่ที่โน่นเนี่ยมีบริษัทรอรับเยอะแยะไป รอรับเลย
ครับ
แล้วไม่ขอดู certificate ว่าจบจากไหน
อืม
อาจารย์ต้องทำ certificate ให้เด็กมั้งนะเข้าใจไหม
ครับ
ถามมาเลยว่าจบจากอาจารย์สมเจตนี่ นี่แหละคือข้อด้อยของ วงการศึกษาไทย ข้อด้อยคือข้อดีเรามีเยอะ แต่ข้อด้อยคือหมายว่า เราผลิตบุคลากรที่ไปสู้กับต่างชาติก็น้อยไป
อืม
เราผลิตแต่นักคิดนักเขียน พวกที่มองฟ้ามองอากาศอย่างนั้นเยอะมาก
ครับ
นะเราควรจะผลิตคนที่ไปเชื่อมเหล็ก ออกเหล็กซ่อมรถใช่ไหมซ่อมเรือยอชต์ใช่ไหมซ่อมเครื่องบิน
อืม ครับ
ใช่ไหมพวกช่างเนี่ยโอ้โหเป็นเงินทั้งนั้น
ครับ
ช่างก่อสร้าง
อ๋อ
ช่างไม้
ครับ
ใช่ไหม โอ้จากท่านอาจารย์สมเจตทราบไหมขนาดนี้ มีคนไทยที่จบป .4 นะ ก็เป็นมหาเศรษฐีที่อเมริกานี่เยอะมากคืออะไรไหมป .4 เนี่ยมันไม่มีหัวโขนไง
อืม
มันไม่ต้องมีวันรวมรุ่นไม่ต้องมีวันโอ้โห
ครับ
อาจารย์พ่ออาจารย์แม่ไม่มีป
อืม
.4 นี่แบบ
ลุยเต็มที่เลยครับ
ลูกทุ่ง ใช่ไหมแล้วป.4 นี่นะเขามีความรู้เรื่องช่างไม้
อืม
มีความรู้เรื่องการก่อสร้าง
ครับ
เขาก็ไปรับงานรับเหมางาน
อืม
กับพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมพี่น้องคนไองานห้องน้ำนี่มันงานปกติเลยมันนี่ต้องซ่อมต้อง
อืม
บูรณาการต้องซ่อมแซมต้อง
อืม
เปลี่ยนแปลงหรือว่าขยายห้องครัวขยายห้องโอ้โหนี่สือนอนกิน
ครับ
ปีมีรายได้เป็นล้านล้าน
อืมอืม
ไม่ต้องจบไอ้แบบ ไม่ต้องจบ เข้าใจไหม
ครับครับ
นี่ อยากให้ลูกหลานที่ดูคลิปนี้นะ อาจารย์ชลินที่พูดเนี่ยอยู่อเมริกา 48 ปี
อืม
ไม่มีเหตุที่จะมาโกหกลูกหลาน อยากให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองแล้วสงสารคนที่จบสถาบันสูงๆแล้วก็ไปเป็นแม่ครัวอยู่ในร้านอาหารไทย
อืม
หัวหน้าแม่ครัวจบป.4
อืม
แต่คนที่ไปเป็นแม่ครัวใหม่เนี่ยจบสถาบันสูงๆเอาไม่เอ่ยดีกว่า
ครับ
นะ แล้วก็ถูกแม่ครัวที่จบป.4 เขาตวาด อยู่เมืองไทยทำอะไรกันทำไมถึงไม่เป็นเลยจับตะหลิวยังไม่เป็น
อืม อืม
เพราะอาจารย์ เวลาไปอเมริกาอาจารย์อาจจะถามเอ้า ไปแล้วไม่เป็นแม่ครัวได้ไหมโอ้ได้ ถ้าอาจารย์ขับเครื่องบินได้นะไปเถอะ เขาไม่ได้ว่า เอ้าไปแล้วไม่ไปเย็บผ้าได้ไหมเพราะคนไทยมีเจ้าของโรงงานผ้าเยอะ
อืม
ได้ ไม่จำเป็นต้องไปเย็บผ้า ถ้าอาจารย์สามารถที่จะซ่อมเครื่องบินได้สามารถที่จะไปซ่อมเรือรบได้สามารถที่จะไป
อืม
ซ่อมรถราไปสมัครเลยเยอะแยะ
อืม
ไอ้แบบไปแล้วไม่มีอะไรเลยสิมีแต่กระดาษแผ่นเดียวว่าจบโน่นจบนี่ จบบริหารธุรกิจอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วคุณจะไปบริหารที่ไหนที่อเมริกา
โอ้โหสุดยอดเลย
นึกออกไหม
ครับ
ดังนั้นเอาช่างเรียนเรื่องช่าง
ครับ อย่างเดียว
ช่างอะไรก็ตามเนี่ยที่เรียนนอกจากช่างเถอะนะ
ครับ